สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสู่คู่สู่คนนะครับเด้อ มาพ้อมาพบกันทางช่องไทยสีเกดชาแนล ดำเนินรายการโดยคนเมืองศรี 2 ปีที่เข้าโดม ขออภัยพี่น้องลงไปเมื่อคลิปที่แล้วใส่ปกผิดครับพี่น้อง นึกว่าแต่ 1 ปี เดี๋ยวสิไปแก้ไขให้ใหม่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวอัดคลิปนี้ก่อน 2 ปีที่เข้าโดมของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เมื่อคลิปที่แล้วก็ได้เว้าไปแล้วครับ คลิปนี้ก็สิมาเว้าฮอดจอดถึงเรื่องราว ในหลายๆ เรื่องครับพี่น้อง เอามื้อวานเลยเนาะ สดๆ ฮ้อนๆ ที่บ้านสำโฮง หรือว่าสำโรง ถ้าเว้าเป็นภาษาไทยนี่ล่ะ อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด เฮาสิเห็นบรรยากาศครับ บรรยากาศอบอุ่น บรรยากาศที่มีแต่รอยยิ้ม ตั้งแต่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งย่างก้าวขึ้นบนเวที เป็นบรรยากาศที่เฮาได้เห็นเป็นประจำประจำครับ ศิลปินคนอื่นนี่แสดงไป เฮาเห็นภาพธรรมดาธรรมดาครับ พี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ก็มีม่วนมีซื่นอยู่เล็กๆ น้อยๆ แต่เมื่อนางพญาหรือเทพธิดาลำเพลินนี่ อย่างอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งย่างก้าวขึ้นบนเวที บรรยากาศเปลี่ยนแปลงไปโดยปริยาย บรรดามิตรหมอแคนแฟนหมอลำหลายผู้หลายคน จะต่างกะย่างกรูกันเข้ามาเนาะ ถือโทรศัพท์ มือถือโทรศัพท์ ตาจับจ้องบนเวที เป็นบรรยากาศที่เฮาได้เห็น ตั้งแต่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ย่างก้าวขึ้นมาบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตั้งแต่แรกเริ่มครับ ตั้งแต่เปิดโตอย่างเป็นทางการมื้อแรกคือศาล น่าจะเป็นศาลเจ้าพ่อเสือ ถ้าจำบ่ผิด แถวสมุทรปราการ พอแต่ประกาศชื่ออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง คนนี่ฮ้องโฮ พร้อมที่จะอยากชม ถือว่าเป็นดาวตั้งแต่แรกเริ่มครับ เป็นเพชรที่เปล่งประกายตั้งแต่ขึ้นเวทีวันแรก ดังที่ผมเว้าไปนั่นแหละครับ เป็นศิลปินที่เข้าห้องอัด เข้าห้องบันทึกเสียงเร็วที่สุด ในค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด บรรยากาศมื้อคืน โอ้ย พี่น้อง ม่วนไปหน้า สำหรับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ พอได้เห็นอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมีความสุข ไปกักแหน่จักหน่อย ตอนอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งโชว์เป็นที่ โชว์สิแล้วเนาะ ในช่วงแรกๆ ก่อนสิขึ้นเพลงสุดท้าย พอแต่อีหล่าน้อยบอกให้ตบมือ หลายคนลืมครับ เพราะว่าหยังครับ เลขมันเพิ่งออก ออกไปมื้อวานนี่ สิให้ถูกรางวัลที่ 1 จั่งใดเนาะ หน้าลาอยู่ก็มี จ่ายเจ้าหนี้ยังเบิดก็มี ถือว่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เป็นเทพธิดาเดินดิน เทพธิดาที่ติดดินเด้ เทพธิดาลำเพลิน ซุปตาร์ติดดิน ซุปตาร์ที่บ่บ่งบอกว่าเจ้าของเป็นซุปตาร์ครับ เป็นซุปตาร์ที่เรียบง่าย แห่งยุคนี้ก็ว่าได้ บ่ได้มีอีโก้ บ่ได้มีอิหยังมากมายครับ จากวันแรก ถึงปัจจุบัน แฟนคลับ FC ดูวันแรก ขวบ 2 ปีที่ผ่านมา ไม่มีวันลืม มีแต่ฮักยิ่งยิ่งขึ้นไป ความฮักสำหรับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ มีให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง บ่แม่นแต่ปุถุชนคนธรรมดาเด้พี่น้อง พระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นก็มัก พระเกจิอาจารย์ต่างๆ ก็ชอบ หลายคนแสดงความคิดเห็นเป็นไปอย่างเดียวกันครับ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มีบุญ มีบารมี มีวาสนา ถ้าเกิดบ่มีบุญ บ่มีวาสนา ไม่ได้ดังเร็วถึงขนาดนี้ ไม่มีคนชื่นชอบติดตามมากมายขนาดนี้ ส่วนหลายคนชื่นชอบอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ มีแต่อายุมากๆ ที่รักเมตตาต่ออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ฮักครั้งแรกที่ฮักอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเกิดจากความสงสาร ความสงสารจึงเป็นบ่อเกิดแห่งความรัก แต่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งไม่ได้ทำตัวให้สงสาร อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่ทรหด สภาพทางด้านจิตใจของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ เต็มเปี่ยมกับการกับงานครับ ถ้าให้เฮ็ดงานนี่ ถึงเวลาทำงาน ทำงานทันที หลายคนอาจสิเข้าใจผิด บางทีบางครั้ง อยากสิมาถ่ายรูปกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งด้านหน้าเวทีเนาะ ในช่วงที่ดนตรีขึ้นสิเช็คเสียงเช็คซาวด์ หล่าน้อยบ่ได้ถิ่มแฟนคลับ FC ไปโดยไม่บอกไม่กล่าว ปัจจุบันทันด่วนอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งจะบอกขอโตก่อน เดี๋ยวพ้อกันใหม่เด้อ พ้อกันหน้าเวทีเด้อ ถ้าเกิดมาช้าต้องรีบขึ้นเวที นี่คือศิลปินที่มีมารยาท บ่ชักหน้าหนีแฟนคลับ FC พร้อมที่จะให้แฟนคลับ FC มีความสุขด้วย บ่ได้หยิ่งครับ ในเมื่อวันเวลามันจำกัด มันต้องฟ้าว บางเทื่อมันก็รีบครับ เพราะอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งรักในหน้าที่การงาน เอา สำหรับคลิปนี้ฝากต้อนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ ขอบคุณที่มาเบิ่งมาแยง พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม